ก่อนหน้าที่จะได้คัดเลือกมาเป็นแปดคนสุดท้าย The Star ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าคุยกับนินแล้วนินก็แบบพี่แหวนมันมีข่าวในเน็ตเยอะมากเลยแบบว่าเมาเรื่องเชอรีนใช้เส้นวิคุณอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยตอนนั้นแบบรู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกท้อบ้างไหม
ตอนแรกตอนนั้นชินไม่ได้ติดตามข่าวเลยค่ะไม่
ไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้น
ไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาแบบโดนเมาเรื่องนี้อะไรอย่างงี้ค่ะก็แต่จริงๆถ้าคนจะคิดอย่างนั้นก็แบบหนูก็ไม่ได้รู้สึกแย่หรืออะไรอะค่ะคือเหมือนกับก็แล้วแต่ว่าคนคนเขาจะมองมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ อืม
ซึ่งจริงๆเราเราก็ไม่ได้ใช้เส้นอะค่ะเพราะว่าถ้าใช้เส้นหนูก็คงยังไม่ตกรอบ
ใช่ ชอบค่ะตอบได้ถูกต้องที่สุดแล้วพี่ๆเป็นไงเครียดมาตอนนั้นแบบว่ากระแสข่าว
ไม่เครียดครับเพราะว่าอ่ามันก็เป็นเหมือนกับเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่คนเขาจะพูดกันอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนกับคุณก็ดังก็เหมือนกับก็อาจคนก็จะมองว่าแบบเฮ้ยใช้ใช้ชื่อคุณหรือเปล่าในการเข้าไปอะไรเงี้ยแต่คือท้ายที่สุดเราก็ได้เห็นแบบทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าเชลินเขาได้ใช้ความสามารถจริงๆในการอยู่บนเวทีนั้นนะครับเราก็ภูมิใจ
แต่หลายๆคนทุกคนจะพูดหมดเลยนะว่าแบบเอ้ยน้องออกมาเต้นแล้วแบบมีเสน่ห์อะอะไรแบบนี้เหมือนคุณใส่วิกด้วยไหม จะเต้นออกมาแบบเออ
เอ้ยแต่จริงๆแล้วเหมือนมาก
แต่เหมือนมากแล้วเต้นทุกคนจะชมว่าแบบคือจริงๆแล้วคนจะเมาส์ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพอได้มาเห็นจริงๆทุกคนชมว่าเต้นเก่งมากเต้นแบบมีเสน่ห์บ้างแบบ girl gen กระเด็นค่ะ
ว้ายไม่ขนาดนั้นขอบคุณค่ะ
ตั้งวงใหม่นะคะ สวยมากว้ายอะไรเยอะหล่อน เดี๋ยวเธอ
ความน่ารักอบอุ่นของครอบครัวแบบนี้แหละค่ะ ที่ช่วยเติมกำลังใจให้น้องเชอรีนเดอะสตาร์เก้าที่ถึงแม้จะไม่ได้ไปต่อในบ้านเดอะสตาร์แต่เธอก็ยังคงทุ่มเทแรงกายแรงใจก้าวตามความฝันต่อไปค่ะ
ตอนที่ตั้งใจว่าจะเข้าไปประกวด The Star เนี่ยได้ขอคำแนะนำอะไรจากพี่คุณบ้างไหมเอ่ย
พี่คุณเขาก็โทรมาค่ะพอรู้ว่าติดเราบอกพี่คุณแล้วว่าจะเข้าวันนี้นะพี่คุณก็โทรมาเลยเขาก็บอกว่าข้างในอ่ะมันจะเหนื่อยนะอะไรเงี้ยค่ะเขาเป็นห่วงว่าเราจะเหนื่อยให้เราอดทนเขากลัวแบบสู้ไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็แบบให้กำลังใจตลอดว่าแบบสู้ๆนะแบบ
อืม อ๋อ เดี๋ยว
อดทนไว้อะไร
ตอนนี้เนี่ยก็เชอรีนก็เข้าวงการเต็มตัวแล้วถามดีกว่าว่ามีความใฝ่ฝันต่อจากนี้อยากจะทำอะไรบ้างเอ่ย
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ความฝันก็มี ใกล้ๆเลยคืออยากมีอัลบั้มก่อน
อืม
แล้วก็ถ้าจะเป็นเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยก็ทีหลังแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่จะยังไงค่ะ
อย่างนี้พี่ๆมีอะไรจะบอกกับน้องสาวบ้างไหมเอ่ยหลังจากที่ไปเข้าบ้าน The Star มาผ่านการแข่งขันอย่างดุเดือด
ก็ชลิน สู้ๆเรื่องร้องเพลงนะ
ทีแรกดิฉันนึกว่าจะ
ตั้งใจเรียนเยอะๆนะ
เออ
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
นี่ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่เราได้จิกเอ้ยไม่ใช่จิกได้เชิญ <laughs> แบบว่าพี่น้องทั้งสามมานะวันนี้อุตส่าห์สละเวลามาแล้วเป็นแขกรับเชิญแบบว่าโดนตัวพรุนล้าในรายการว่าแหวน เอออุ้ยตายแล้วเนี่ยแบบแบบ
แบบว่าแอปมาก่อนเลยเดี๋ยวเจอกันนะคะน้องเจอกันที่นี่นะคะอะไรอย่างนี้
คือแบบไม่ถามเลยมัดมือชกเลยว่าเจอกันแน่นอนอะไรแบบนี้ทุกคนโดนอย่างนี้หมดเนี่ยก็คือประมาณอย่างที่พี่ว่าว่าคือน้องเต้นเก่งมากแล้วว่าพี่ก็อยากเต้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ พี่อยากเต้นบ้าง
สอนเจหน่อยได้ปะเอาเอาแบบไม่ยากนะคือแบบว่าเอาง่ายๆแต่ดูแล้วแบบท่าสวยเหมือนแบบว่ามีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เต้นเพลงที่แบบคนก็รู้จักดีกังนัมสไตล์อะแต่ไม่อยากได้ท่าเนี้ยมีท่าที่เป็นหญิงกว่านั้นหน่อยปะ
ได้จัดไป เอาแบบไม่ยาก โอเคได้ค่ะ อืมเดี๋ยวหนูลองคิดให้แล้วกันค่ะ
เดี๋ยวลองให้หน่อยละกันนะโอเคค่ะเดี๋ยวแหวนก็จะให้น้องเชลีนนะคะสอนเต้นเป็นการออกกำลังกายเบาๆส่วนพี่ๆทั้งสองจะเต้นด้วยกันหรือจะเป็นกองเชียร์
ได้ค่ะ
เราเราจะเป็นกองเชียร์แล้วกัน
ดี
ใช
ครับ
จริงเหรอโอ่เค
อ่า
อย่าอย่าเห็นวิชาญเต้นเลยค่ะ
ค่ะ เอออยากเห็นน่ะ
อยากเห็นเหมือนกันครับ
เออเอาเลยค่ะกันเดี๋ยวเราไปเต้นกับน้องเชลีนกันเลยดีกว่าค่ะ
오빤 딱 내 스타일. 딱 내 스타일. 오, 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 오빤 딱 내 스타일. 딱 내 스타일. 오, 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 오빤 딱 내 스타일. Sexy baby. 오, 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 오.
แหวน